สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่อง PM Ford นะครับอ่าวันนี้เราอยู่กับบูธ Ford ในงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าในงานปีนี้มีรถรุ่นไหนมาโชว์กันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัน วี ไอ พี นะครับผม
แล้วก็เราจะบอกเลยว่ามีรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลย
สำหรับคันแรกเลยนะคะ ที่จอดเด่นๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเจ้า Raptor นั่นเอง คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ วี หก นะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็นชุดแต่งเฉพาะของ Raptor เลยนะคะ เท่มากๆเลย นี่เอามาโชว์กันแบบยิ่งใหญ่อลังการตรงนี้เลยค่ะ
คันต่อมานะครับ คันที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้ก็จะเป็น Ford Next Gen Ranger Sport นะครับผมอ่านี่จุดเด่นของเขานะครับ จะมีกระจังหน้าแบบสีกาไฟนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วก็ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ สี two-tone แบบนี้เท่ๆเลยนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นคันที่เปิดตัวในงาน Motorshow ปีนี้นะครับ ก็คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Xls นะครับ ซึ่ง Xls เนี่ยจะเปิดมา สอง รุ่นนะครับ เป็น Open Cab กับ สี่ ประตูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตามในช่องได้เลยนะครับสำหรับคันต่อมานะครับจะเป็น Next Gen Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็นขับ สี่ นะครับผมนี่สังเกตได้จากไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับผมจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจะมีล้อเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมนี่ครับแล้วก็มีราวหลังคาแล้วก็ sport bar มาจากโรงงานนะครับ ในงานครั้งนี้นะครับจะมีรุ่น XLT นะครับที่เป็นตัวชุดแต่งพิเศษเฉพาะในงานมาโชว์ด้วยนะครับผมกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีเทาดำนะครับผมสีกาไฟนะครับข้อไฟหน้านะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับของ XLT นะครับสีโครเมียมนะครับเพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อผิวสัมผัสดีมากนะครับสีดำด้านนะครับผมนะครับมีหมุดนะครับตัวนี้นะครับ แข็งแรงมากเลยนะ เห็นไหมสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็บริเวณสกู๊ปฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับทรงเตี้ยนะครับผมนี่ครับมีเหมือนเล่นลูกเล่นเป็นช่องดูดอากาศด้านบนนะครับผมตัวนี้นะครับ สีดำด้านนะครับล้อนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบใหม่นะครับหน้าตาเหมือนกับของ Raptor เลยนะครับผมสีดำด้านนะครับตัวนี้แล้วก็ยางเป็นของ บี เอฟ Goodrich นะครับผม นะสเปคยางอยู่ที่ สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้นะครับยางออฟโรดเลยนะครับกาบข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับนี่นะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผิวสัมผัสดีมากนะครับตัวนี้นะครับสีดำด้านแล้วก็เนื้อจะเป็นผิวสัมผัสเหมือนเนื้อทรายนะครับผมตรงนี้คิ้วล้อด้านท้ายนะครับเนื้อสัมผัสจะเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับนี่มีเก็บซีลยางมาอย่างดีเลยนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็น roll bar นะครับของ Hamer นะครับผม แข็งแรงมากนะครับเป็น roll bar เหล็กนะครับผมด้านท้ายของเขาก็จะมีข้อไฟท้ายนะครับตัวนี้สีดำด้านแล้วก็คาดท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันตัวนี้โป่งออกมาเลยนะนะครับแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ด้านในฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะติดเป็น roller list มาด้วยนะครับ สำหรับคันที่อยู่ด้านล่างอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นที่เปิดตัวใหม่ในงาน Motorshow ปีนี้นะครับ ก็คือรุ่น Ford Everest Wildtrak นะครับผม แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะครับ คันที่โชว์อยู่ด้านหลังคันนั้นนะครับ จะเป็นสีเหลือง Luxe Yellow นะครับผม นี่จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี บนฝากระโปรงจะมีคำว่า Wildtrak อยู่นะครับ เป็นสีดำนะครับผม นี่กันชนหน้าแบบนี้นะครับ ดีไซน์เฉพาะเลยนะครับ แล้วก็คิ้วล้อสีกาไฟนะครับ แล้วก็ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับด้านล่างฟอร์ดอีกคันหนึ่งนะครับ จะเป็นเจ้า Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ นะครับผม สังเกตได้จากไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผม นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมี panoramic moonroof ด้วยนะครับ
แล้วก็ภายในงานนะคะเขาก็มี Ford Mustang นะคะมาโชว์ด้วยตัวนี้เป็นเครื่อง ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สีเหลืองเท่มากๆเลยค่ะ
สำหรับด้านบน Ford นะครับ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ก็คือ Next Gen Ranger Raptor นะครับ ซึ่งเป็น Raptor สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น Stormtrak นะครับ แล้วก็ Everest Wildtrak นะครับ เป็นสี Luxe Yellow นะครับผม อย่างคันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Raptor นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นโช้คอัพของ Fox นะครับ เป็นแบบ Internal Bypass นะครับผม และรุ่นพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Stormtrak คันนี้เลยนั่นเองเลยนะครับผม จุดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่กระจังหน้านะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่า Ford รุ่นอื่นเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับ มีในรุ่น Stormtrak ตัวนี้นะครับผม Stormtrak เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ แล้วก็ Wildtrak ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะอยู่ต่ำกว่าในตัวของ Raptor นะครับผม ล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็มีคลิปแดงนะครับ ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับผม นี่จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีคำว่า Stormtrak ตรงนี้นะครับ เล่นขอบสีแดงนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับผม ราวหลังคาด้านบนของ Stormtrak เนี่ยจะเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ จากลูกเล่นเนี่ยเราสามารถจับราวหลังคาแบบเดียวได้แบบนี้นะครับ อันนี้จะสามารถไขว้นะครับ เพื่อเวลาเราเก็บของเนี่ยสามารถใช้ rack ด้านบนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว roll bar ที่สามารถเลื่อนได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงนะโหฟังจากเสียงแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้สามารถพับเก็บได้อีกนะครับ ตัวนี้ครับ ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าใช้งาน เช่นวางเรือคายักวางไม้เนี่ยสามารถวางพาดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เลื่อนได้อีกตรงนี้นะครับผม มีสติกเกอร์ด้านข้างมาด้วย สวยมากนะครับ มีแท่นเหยียบด้านหลังด้วยนะครับผมตัวนี้สำหรับคันสุดท้ายนะครับจะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นะครับผม เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ สี Luxe Yellow นะครับผม นี่เป็นสีพิเศษเลยนะครับผม กันชนด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะได้เป็นกันชนด้านหน้าแบบตัว H ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ บนฝากระโปรงจะมีคำว่า Wildtrak อยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็จุดเด่นๆเลยของ Everest Wildtrak เนี่ยคือด้านบนของเขานะครับผมจะมีราวหลังคาแบบใหม่นะครับผม อย่างที่ตัวโชว์เนี่ยจะมีติดตั้ง rack แล้วก็เอาจักรยานขึ้นไปโชว์ด้านบนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถที่เราพามาชมในวันนี้นะครับกับงาน Motorshow ปี สองพันยี่สิบสาม ในบูธฟอร์ดนะครับผม
ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่อง PM Ford ให้ด้วยนะคะ
วันนี้
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตาบ๊ายบาย